สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้นะจะมาส่องพลังงาน ความคิดชีวิตจิตใจของคนที่คิดริษยาคุณ หรือเขาอาจจะคิดริษยาคนอื่นๆด้วยก็ได้ นะคะว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร แล้วคนคนนี้เขาจะหายไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่จะออกมาในรูปแบบไหน ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ อะคอเรียสราศีกุมธาตุลม ทรัตราศีพฤษภธาตุดิน ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนจุนกุม เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมกร สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ แซเทิร์นเกิดวันเสาร์ธาตุไฟไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมีแปด สิบเอ็ด สอง สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม สิบแปด แล้วก็ยี่สิบหกนะคะ บอกไว้เลยว่าความรู้สึกคิดริษยาเนี่ย เกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยทุกลัคนาทุกราศีนะคะแต่เราจะสามารถที่จะยับยั้ง ความรู้สึกความนึกคิดของเราให้อยู่ในขอบเขต นะคะให้อยู่เพียงแค่ตัวเราเพื่อที่จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ได้อย่างไรนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับการระงับยับยั้ง ความคิดความรู้สึกของตัวเราเองไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนั่นเองฉะนั้นคนที่เขาคิดริษยาคุณเนี่ย เขาจะมีตุ่มนะคะบางตุ่มนะที่แบบเหมือนกับว่าเขาระงับยับยั้งความรู้สึกคิดริษยาต่อคุณคือมันระงับไม่ไหวแล้วมันจะระเบิดแล้วหรือว่ามันริษยาหลายคนเกินไปแล้วนะคะมันก็คือหักห้ามไม่ได้เหมือนกับการที่แบบเราเติมเติมความรู้สึกอะเติมน้ำเน่าลงไปในแก้ว นะคะเทลงไปเทลงไปเรื่อยๆ นะแก้วมันก็คือภาชนะนะชนิดหนึ่งนะจะใหญ่จะเล็กท้ายที่สุดแล้ว นะการเก็บกักความรู้สึกหรือว่าการเก็บน้ำ ปริมาณของน้ำเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับนะแต่ละคนแต่ละท่านที่จะสามารถเก็บกัก นะสิ่งเหล่านั้นไว้ได้นานแค่ไหนนะเมื่อมันเก็บไว้ไม่ไหวมันก็ล้นออกมามาสร้างความเดือดร้อนนะกลายเป็นเอ่อเรียกว่าทำให้พื้นเปียก น้ำท่วมอะไรต่างๆมากมายพื้นลื่นอย่างเงี้ยนะคะก็คือเหมือนกับว่าแต่ละคนแต่ละท่านจะมีการเก็บกักความรู้สึก ผิดชอบชั่วดีนะคะไว้ได้มากน้อยแตกต่างกันฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวของคุณที่ทำให้คนที่คิดริษยาคุณเนี่ยนะคะ เขา คิดริษยาอะไรในตัวของคุณเดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งที่ทำให้ตัวของเขาคนนี้คิดริษยาในตัวของคุณเนี่ยนะคะ มันคืออะไร อ่ะขอดูพลังงานของคนที่คิดริษยาก่อน นะ คนคนนี้ เป็นพลังงานของคนแบบไหน คนคนนี้อาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณก็ได้นะคะ ลักษณะคนคนนี้ Page of Pentacles เขาเหมือนกับว่า มีการริเริ่มเริ่มต้นทำธุรกิจการงานใหม่ นะงานใหม่ตรงนี้ที่เขาเพิ่งมาเริ่มต้นเนี่ย อาจจะเป็นอาชีพเดียวกันกับคุณก็ได้แต่เขาเพิ่งมาทำใหม่ไงเออหรือว่าเขาเพิ่งเข้างานใหม่หรือว่าเพิ่งทำใหม่แล้วเขาก็มีความมุ่งมั่นมีความเพียรพยายามที่จะเรียนรู้หรือว่าฝึกฝนความรู้ความสามารถของเขาเขาก็ส่อง เขาก็ดูนะคะผลงานของคุณแล้วเขาก็ชื่นชอบด้วยนะ เออนะคะชื่นชอบความรู้ความสามารถของคุณชื่นชอบในผลงานของคุณนะจริงๆแล้วก็คือแบบชื่นชมด้วยแหละ เออในสิ่งที่คุณทำเนี่ยเออคุณประสบความสำเร็จนะบางคนท่านก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันสายอาชีพเดียวกันบางคนท่านก็นะเป็นคนรู้จักกันในแวดวงสังคมเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จนะจริงๆแล้วเขาก็ชื่นชอบชื่นชมคุณแหละเหมือนส่องแล้วก็ดูอาอาชีพการงานของคุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะแล้วก็มีความอยากที่อยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็นะมีชื่อเสียงเหมือนคุณนะก็เลยคิดว่าตัวของเขาเองเนี่ย น่าที่จะทำได้เหมือนคุณแต่เอาเข้าจริงๆแล้วทำไปทำมานะมันตัน นะแปดดาบคือแบบก็ไม่รู้ว่าความรู้ความสามารถของเขามันอาจจะสิ้นสุดหรือว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้แล้วหรือว่าอาจจะรู้ไม่ถ่องแท้หรือว่าอาจจะไม่เก่งเหมือนคุณหรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนหรือว่าทำทำไม่สำเร็จเหมือนคุณอะนะคือเหมือนถูกปิดกั้นอะนะคะแล้วมันไม่สำเร็จก็เลยเกิดความรู้สึกอิจฉาคุณนะที่แบบเออทำไมคุณทำได้แล้วเขาทำไม่ได้มันก็เกิดการเปรียบเทียบ แต่ความรู้สึกอิจฉาตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่า มันเป็นความรู้สึกที่เก็บกดนะกดดันเป็นระยะเวลานานนะคะแล้วมันก็เหมือนกับว่ากดดันตัวเองด้วยทำให้เขาโกรธหรือว่า อิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเขาชื่นชมคุณแต่จริงๆแล้วเขาอยากจะเป็นเหมือนคุณคุณเหมือนเป็นภาพสะท้อนของความที่เขาอยากเป็นอยากเด็กอยากดังอยากประสบความสำเร็จอยากมีความรู้ความสามารถอยากมีความสุขอยากมีความเก่งอยากมีคนมาชื่นชม เหมือนคุณแต่ทำไม่ได้นะคะมันก็เลยเกิดความริษยาแต่จริงๆแล้วคนเหล่านี้คือชื่นชมคุณแหละอยากเป็นนั่นแหละแต่เป็นไม่ได้นั่นเองนะคะอ่าเป็นกลุ่มสังคมเป็นเพื่อนสายอาชีพเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูนะว่า คนคนนี้เขาคิดริษยาคุณแล้วนะคะ เออ ริษยาเรื่องอะไรบ้าง มาดูซิ สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแบบคือ มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันหลายเรื่องหรือว่าอ่ะเป็นการกระทำของคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ พลังงานของคุณอาจจะไปเจอคนที่เหมือนกับเขามีประสบการณ์ในเรื่องของอาชีพการงานน้อยกว่าคุณ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจการงาน แต่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ เขาเหมือนกับว่าน่าที่จะเห็นคุณเพียรพยายามนะคะ เอ่อ ทำธุรกิจการงานของคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณนะ แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจใครนะ คุณก็สร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จ สร้างความสุขของตัวเองนะ ประสบความสำเร็จนะ มีผู้คนสรรเสริญยกย่องได้รับคำชื่นชมมากมายนะคะ ในขณะที่เขาพยายามที่จะส่อง ที่จะลอกเลียนแบบที่จะดูนะ ชีวิตของคุณดูความสำเร็จของคุณ คุณเป็นเดอะสตาร์แล้วอ่ะ ในขณะที่เขาเพิ่งเริ่มต้นไงนะ ก็เลยทำให้คนคนนี้นะ อยากจะเด่น อยากจะดัง และสิ่งที่เขาคิดได้ก็คือไม่ชอบอ่ะนะ เขามองว่าคุณเป็นคู่แข่งด้วยซ้ำไป เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ เออ ทำ ทำให้ตัวของเขาเนี่ย ไม่ได้รับโอกาสดีๆ ไม่ได้รับความสำเร็จนะ มองคุณเป็นคู่แข่งคนหนึ่ง แล้วเขาก็อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีชื่อเสียง แต่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ แต่อยากจะดังเลยอะ อารมณ์เนี้ยนะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคนคนนี้ริษยาคุณ ในรูปแบบของการที่แบบ เออ ตัวเองเพิ่งเริ่มต้นน่ะ ก็ต้องรู้จักขอบเขตนะ ต้องรู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว แต่อันนี้คือไม่เพิ่งเริ่มต้น แต่ฉันอยากดังเลย อารมณ์นี้เลย ก็เลยคิดริษยาคุณ แล้วก็เหมือนกับว่าคิดอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ตัวเขาอะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว อยากโด่งดังอย่างรวดเร็วนะคะ และพลังงานของคนคนนี้มองเห็นว่าคุณมีความสุข มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย ดูแลตัวเองได้หาเงินเก่งไงนะคะ ทั้งๆที่ตัวของเขาเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีทุกสิ่งทุกอย่างมีเพียบพร้อมนะคะ เอ่อ ยิ่งกว่าคุณก็ได้ แต่เขากลับมีความรู้สึกแบบแปดดาบดูสิ ทำไมเขาถึงเก่งสู้คุณไม่ได้อะ เออ ผู้คนควรที่จะให้การยอมรับเขาสิ แต่ทำไมมาสนับสนุนคุณล่ะนะคะ เออ ก็ต้องยอมรับนะว่าเพิ่งทำนะ เพิ่งทำก็ต้องเพิ่งดังสินะ จะดังแบบเหมือนคนที่มีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านมันก็ไม่ใช่ หรือว่าเพิ่งเข้ามาทำงานนะ ผลงานยังไม่มีเลย อยู่ดีๆจะมาเรียกร้องค่าตำแหน่ง ค่าคอมมิชชั่น จากหัวหน้างาน ใครหน้าไหนจะเอามาให้นะคะ เนี่ย คือเป็นคนที่เหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถเหนือกว่าคนอื่นๆ ฉันจบมาสูง นะคะเออจบปริญญาตรีจบปริญญาโทมาแต่เพิ่งมาสมัครงานทำ นะแล้วคุณนะแล้วเขาก็มาถามคุณว่าคุณเรียนจบอะไรมาคุณบอกจบม หกจบม สาม แต่ประสบการณ์อาชีพการงานที่คุณทำอยู่คือแบบประมาณสามสิบปีแล้ว นะแต่เขาเพิ่งจบปริญญาโทแล้วเขามาทำงาน แล้วเขาก็เหมือนกับว่าทำเป็นเหมือนตัวเองเรียนจบมาสูงอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะมีความเก่งชำนาญ นะคะเหนือกว่าคุณมันไม่ได้เพราะว่าแต่ละสถานที่แต่ละอาชีพการงานเนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์ นะคะมันต้องใช้ความรู้ บางอย่างเนี่ยที่เรียนรู้มาจากหนังสือ นะคะมันไม่ได้มีในชีวิตจริงหรือแม้กระทั่งไปทำอาชีพการงานในแต่ละบริษัท มันก็ไม่ได้มีสอนในหนังสือมาก่อน นะคะก็ต้องไปเรียนรู้ฉะนั้นเขาก็ต้องนะล้าหลังกว่าคุณเขาก็ต้องมีความรู้น้อยกว่าคุณก็ต้องมาฝึกฝนอีกนะแต่เขาไม่ยอมไงเป็นคนที่เหมือนกับว่าเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากฉันเรียนจบปริญญาโทมาฉันเก่งกว่าเธอฉันต้องได้ค่าแรงเยอะกว่าเธอสิ เออต้องผ่านการทดลองงานก่อนนะน้องนะคะต้องผ่านบททดสอบก่อน บททดสอบตรงนี้นะคะในแต่ละสายอาชีพในแต่ละสายการงานมันก็มาจากผู้คน ที่ให้การยอมรับ ในความรู้ความสามารถนะเหมือนหมอดูนั่นแหละเออเธอเพิ่งไปเรียนเข้าคอร์สอ่านไพ่ยิปซีมา แล้วเธอเพิ่งมาอ่านไพ่ นะคะแล้วเธอก็เพิ่งมาทำคลิป แล้วเธออยากได้ยอดวิวหนึ่งหมื่นอัพนะหรือว่าหนึ่งแสนอัพวิวขึ้นไป เท่ากับคนที่แบบเขาสร้าง ช่องมาตั้งนานห้าปีสิบปีแล้วเขามีผู้ติดตามเป็นแสนแต่เธอมีผู้ติดตามแค่หมื่นเดียวหรือว่าสี่ห้าพันเนี่ยต้องการยอดวิวเป็นแสนเธอก็ยิงแอดเอาจ้ะ นะคะมันมีวิธีลัดอยู่ นะคะเธอไปยิงแอดเอา แล้วพอมีผู้ติดตามเยอะแยะมากมาย เธอเชื่อมั่น ในความรู้ความสามารถของเธอเธอก็หยุดยิงแอด แล้วเธอก็ดูซิว่า ความรู้ความสามารถของเธอเนี่ยผู้ติดตามเป็นแสนแล้วเขายังอยู่ไหมอยู่ครบไหมแสนหนึ่งอะนะคะนี่คือผลของการการันตีความรู้ความสามารถ นะคะบางทีตัวช่วยก็อาจจะไม่ได้การันตีความรู้ความสามารถทุกอย่าง นะแต่คนคนนี้เขาไม่ยอมรับ นะไม่ยอมรับในความรู้ความสามารถที่แบบคุณอาจจะอยู่ในวงการนะคะหมอดูอยู่ในวงการดารามาตั้งนานแล้ว นะมีผลงานมาเยอะแยะมากมายแต่อยากจะโด่งดังอยากจะได้ตุ๊กตาทองเหมือนคุณอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ นะหรือว่าอยากจะมีผู้ติดตามนะคะหรือว่ามียอดวิวเป็นแสนเป็นล้านนะแต่มีผู้ติดตาม ห้าพัน มันก็ไม่ใช่นะคะนี่คือสิ่งที่ต้องยอมรับเนาะ ก็เกิดความอิจฉาสินะอิจฉาคนที่แบบเขาโด่งดังมาก่อนอันนี้ไม่ยอม ไม่ยอมรับความจริงนะคนที่คิดริษยาคุณเนี่ยเขาไม่ยอมรับความจริง และ ส่องชีวิตของคนที่คิดริษยาคุณนะคะเออชีวิตของเขาเป็นยังไง เขาอ่ะเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าเป็นคนที่ เอ่อพูดจริงทำจริงเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองคิดอะไรก็พูดแบบนั้นนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ นะเป็นคนที่อาจจะเหมือนกับว่าอายุน้อยหรือว่าอายุมากก็แล้วแต่แต่มีความที่เหมือนกับว่า ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของยุคของสมัย ยังมีความยึดมั่นถือมั่น ในอุดมการณ์ในความคิดของตัวเอง จากที่เคยอ่านะคะจากที่เคยแบบคือบางคนก็จะไปเจอพลังงานของคนที่แบบคือฉันทำงานอยู่นานน่ะ เออแต่ฉันก็ไม่ยอมนะ ว่า ปัจจุบันเนี้ยค่าแรง นะที่เพิ่มให้น้องใหม่เนี่ยเกือบจะเท่าคนเก่าแล้วก็ไม่ยอมรับอีก นะคะมันขึ้นอยู่กับกฎหมายของค่าแรงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถนะเขาเออบริษัทโดนกฎหมายนะคะของประเทศบังคับนะคะไม่เกี่ยวกับความรู้ความสามารถ นะฉะนั้นมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะขึ้นอยู่กับว่า บริษัทนะจะเห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะทุกสิ่งทุกอย่างคือจะต้องมีการปรับเปลี่ยน จูนเข้าหากันนะไม่งั้นมันก็จะมีแต่คนที่มีอีโก้อะนะคะมีแต่ความที่แบบตัวกูของกูมีแต่ความที่แบบไม่ยอมกันท้ายที่สุดแล้วมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ นะคะพลังงานของคนที่คิดริษยาเนี่ยคือไม่ยอมจากที่เคยแบบเป็นดาวค้างฟ้าจากที่เคยแสดงเป็นเอ่อแสดงละครเป็นแต่พระเอกเป็นแต่นางเอกอยู่ดีๆ นะคะมีบทนะให้เปลี่ยนไปเป็นตัวสำรองเป็นนางร้ายไม่ยอมอีกฉันเคยเป็นนางเอกฉันก็ต้องเป็นนางเอกนะต้องดูหนังหน้าก่อน นะว่าเหมาะสมกับการเป็นนางเอกในละครของเขาไหมเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปอายุมาก อายุมากอายุเยอะไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นแม่ของนางเอกบ้างเปลี่ยนเป็นตัวอิจฉาบ้างเปลี่ยนบทละครบ้างอะไรเงี้ยคือมันต้องยอมเปลี่ยนไง นะคะไม่ใช่จะยึดตัวกูของกูอยู่ตลอดเวลานะคนที่คิดริษยาก็คิดอยู่แค่เนี้ย นะคะในสิ่งที่เขาไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง นะคะมันก็จะเป็นพลังงานของคนที่แบบ มีอีโก้นะมีความไม่ยอมแพ้ มีพลังงานของการที่แบบคิด นะคะไม่ยอมรับในความเป็นจริงนะคะจะเหมือนกับอยู่เป็นดาวค้างฟ้าอยู่เป็นคนเก่งอยู่เป็นหมอดูชื่อดัง ข้ามโลกมันไม่ได้ นะคะปล่อยให้น้องใหม่มาแสดงฝีมือหรือว่านะหมอดูคนอื่นๆขึ้นมาแสดงฝีมือบ้างก็ได้ นะคะหรือว่าแบ่งๆกันอะอาชีพอะนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับคนดูอะนะคะที่เขาจะยอมรับความรู้ความสามารถของใครโดดเด่นกว่ากันหรือว่าใครที่แบบเก่งกว่าก็เชื่อคนนั้น นะคะเออเขาไม่ได้ผิดอะไร นะทุกคนมีโอกาสที่จะแสดงความรู้ความสามารถบนแคทวอล์กนะบนโลกใบนี้บน แพลตฟอร์มบนโซเชียลของตัวเอง แต่การที่คนที่คิดริษยา คิดจะไปรุกรานคนอื่นเนี่ย ให้เขายอมแพ้ ให้เขาหยุดทำมาหากินเนี่ย มันไม่ใช่ ทุกคนต้องกินต้องใช้ นะ ต้องมีจิตที่เมตตา ต้องมีจิตที่แบบ เออ อุเบกขานะคะ หรือว่าให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไปศึกษาในเรื่องของพระพุทธศาสนา กับการที่แบบรู้จักเมตตาต่อผู้อื่นบ้าง นะคะ แบ่งปันกันบ้าง ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะคะ ไม่ใช่คิดละโมบโลภมากนะคะ เพียงแค่มี มีตัวของกูอยู่คนเดียว บริษัทนี้จะอยู่ได้มันอยู่ไม่ได้หรอกนะ คุณทำงานคนเดียวได้ที่ไหนล่ะนะ ก็ต้องมีเพื่อนร่วมงานนะคะ เออ แล้วถึงเวลาที่แบบ เออ มี โอ ที น้อย หรือว่า มีในเรื่องของ เอ่อ รายได้มันน้อยลงเนี่ย ก็ต้องแบ่งๆกันนะคะ หรือว่า ใช้ความรู้ความสามารถอย่างอื่นไปสรรสร้างรายได้นะ ไม่ใช่มาแบบกัดหัวกันกินแบบนี้ นะคะ ก็เกิดความริษยากันแบบนี้ไม่ใช่ นะคะ และนะสิ่งที่ทำให้ศัตรูผู้คิดริษยาคุณเนี่ยนะคะ พลังงานของคุณก็เป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีมีเมตตา นะ เป็นคนขยัน เป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่แบบไม่สู้คน เป็นคนที่ไม่ชอบปะทะ นะ ไม่ชอบหาเรื่องหาราวใครนะ แล้วก็ไม่พูดไม่เถียงนะ แล้วก็เป็นคนให้อภัยให้โอกาสคนอื่น นะ อโหสิกรรมกับคนอื่นเนี่ย คือยอมจบจบ ยอมเลิกนะ ไม่ต่อเวรไม่ต่อกรรม มองหาโอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่คิดที่จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับคนอื่นอ่ะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือยอม ยอมจนคนที่คิดริษยาคุณอ่ะ เขามีความรู้สึกว่ามันคือหน้าที่ของคุณไง บางทีนะคะ เราเป็นคนดี เราเป็นคนที่ให้ เราเป็นคนที่อภัย ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเราเป็นคนเก่งอ่ะ เราเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ แล้วเราก็ยอมให้คนที่คิดริษยาเราเนี่ย ทำร้ายเรา กลั่นแกล้งเราสารพัด จนเขาคิดว่ามันคือหน้าที่ มันคือความรับผิดชอบของเรา ไม่ใช่นะคะ เออ การที่เราเป็นคนดีมันก็ดีแหละ แต่คนที่คิดริษยาก็ต้องเข้าใจว่า ตัวของเขาก็ต้องรู้จัก นะคะ เหมือนคนละครึ่งอะนะคะ เดินทางสายกลางเดินคนละครึ่งเลยนะ หรือว่าให้โอกาสนะคะ ให้สิ่งดีๆกลับคืนมาบ้าง ไม่ใช่แบบกอบโกยนะ มีแต่เอา มีแต่ได้ผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยนะ พลังงานของคุณที่แบบจิตใจดีมีเมตตาจนเกินไป จนอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนที่คิดริษยาได้นะคะ คือแบบ เออ มันมีกฎหมาย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เหมือนกับว่า กำจัดคนที่คิดริษยาในรูปแบบต่างๆนะคะ ก็พิจารณาดูเอาว่าเออเราควรจะทำยังไงกับเขานะคะ และคนที่คิดริษยาคุณเนี่ย ชีวิตเขาไม่ได้มีความสุข เพราะว่านะชีวิตเขา ที่เหมือนกับทำงานทุกวันนะคะเออมีรายได้มีในเรื่องของความสำเร็จนะคะมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่มันอยู่ที่ตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนที่น่าที่จะไม่รู้จักพอกับสิ่งที่มี นะใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อหรือว่ายึดติดอยู่กับชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศต่างๆไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ไม่ยอมที่จะเหมือนกับว่าเออนะคะบางทีอะระยะเวลามันก็เปลี่ยนไป นะก็ควรที่จะมีความรักมีความเมตตาให้กับผู้อื่นบ้างเห็นอกเห็นใจผู้อื่นบ้างแต่คนที่คิดริษยาเนี่ยไม่ยอมให้กับคุณ นะไม่ยอมเสียผลประโยชน์ นะคะแล้วก็ไม่ยอมเสื่อมเสียชื่อเสียงไม่ยอมที่แบบจะให้คนอื่นมาแทนตำแหน่งหน้าที่ของของตัวเองนะคือฉันต้องเป็นดาวค้างฟ้าฉันต้องเป็นหัวหน้านะคะ อายุห้าสิบห้าจะเกษียณและก็ยังหวงตำแหน่งหวงงาน หวงอะไรที่มันแบบมันไม่ใช่มันไม่ไม่ควรจะหวงแล้วมันควรจะปล่อยวางแล้วนะมันควรจะแขวนนวมแล้วแต่ก็ยังหวงอยู่แต่ก็ยังเฝ้าดูอยู่ นะก็เป็นพลังงานของคนที่คิดริษยาเป็นเหมือนกับเรียกว่าเหมือนคนแก่ๆที่อายุมากไป นะคะมักที่จะหวงของอ่ะเสื้อผ้าเก่าๆที่ใส่ไม่ได้ของลูกของหลานก็ขนมานะทับถมนะคะเออเก็บไว้ในบ้านเนี้ยก็ไม่มีประโยชน์นะคะหรือว่าของเก่าเศษเหล็กเก่าๆอะไรเก่าๆน่ะนะคะเก็บมานะกลายเป็นขยะเนี่ยนะคะจะมีนิสัยของคนที่แบบเหมือนหวงของอ่ะนะหวงของที่มันไม่มีประโยชน์ท้ายที่สุดแล้วก็เอาไปไม่ได้ นะคนคิดริษยาเนี่ย นะคะและ วิบากกรรมของคนที่คิดริษยาคุณนะเขาจะเจออะไรบ้างสามดาบ เรื่องราวสถานการณ์ที่เขาทำกับคุณอะนะคะ คือมันเหมือนกับว่าเขาก็จะเจอคนที่คิดเหมือนเขาอะทำเหมือนเขา พฤติกรรมเหมือนเขาเลยแล้วก็คอยที่จะขัดขวางนะคะความสำเร็จของเขาด้วย นะหรือว่าอาจจะเจอในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือว่าคนที่แบบ เรียกว่าเมินเฉยต่อพฤติกรรมของเขาด้วยก็ได้จะทำให้คนที่คิดริษยาเนี่ยเหมือนกับเออ นะประมาณที่มีอำนาจมีพลังอำนาจบางสิ่งบางอย่างที่มาทำให้คนที่คิดริษยาเนี่ยเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจ นะโดยการนิ่งเฉยโดยการไม่ตอบโต้ท้ายที่สุดแล้วคนที่คิดริษยาเนี่ยจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานทำอะไรไม่ได้เลยนะคะสิ่งที่เขาได้ไปมันก็ไม่ก่อประโยชน์นะกับเขาเองหรือว่าเขาอาจจะเหลือตัวคนเดียวก็ได้ไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจเนี่ยนะคือแบบอิจฉาเข้าไปทั่วนะนินทาเข้าไปทั่วแหละนะคะเห็นใครดีเห็นใครเด่นเห็นใครประสบความสำเร็จกว่าไม่ได้นินทา ท้ายที่สุดแล้วนะสังคม ก็อาจจะไม่ยอมรับ และพลังงานของคนที่คิดริษยาเป็นคนเป็นคนที่ขาดในเรื่องของความอบอุ่นนะ ขาดในเรื่องของความ เรียกว่าความสมบูรณ์แบบของคนในครอบครัวนะเป็นพลังงานของความขาด นะคะไม่มีใครที่จะเติมเต็มความรู้สึกเขาได้แม้เขาจะร่ำรวย นะแม้เขาจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนก็ตามแต่เขากลับไม่มีความสุขในสิ่งที่เขามี ชีวิตของเขานะจะเหมือนกับว่าขวานขวาย นะคะดิ้นรนหาทุกสิ่งทุกอย่างมาเติมเต็มให้กับตัวเองตลอดเวลา นะกลัวทุกสิ่งทุกอย่างมองคนอื่นเป็นศัตรูมองคนอื่นเป็นคู่แข่งมองคนอื่นนะที่จะเอาชนะตัวเองมองถึงการที่แบบคือเขาต้องได้มาด้วยชัยชนะและความสำเร็จ ชีวิตไม่มีความสุข นะชีวิตมีแต่ขาดชีวิตมีแต่หาอะไรมาเติมเต็มทั้งๆที่มันก็ล้นแล้วอะนะคะบางทีรวยจนล้นฟ้าก็ยังเหมือนกับว่ายังไปอิจฉาคนจนนะขี้ยังไม่หาเออยังไม่ให้หมากินอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะคนที่คิดริษยาเนี่ยคือจะเป็นพลังงานของคนที่ไม่รู้จักให้ไม่รู้จักความมีเมตตาไม่รู้จักแบ่งปันแต่ตัวของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มีจิตใจเมตตาแบ่งปันเอื้อเฟื้อมักที่จะได้รับโอกาสดีๆและได้รับการเห็นอกเห็นใจ การช่วยเหลือจากนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผู้อื่นนะคะ และเขานะคะคนที่คิดริษยาคุณท้ายที่สุดแล้วชีวิตของเขาจะต้องเป็นอย่างไร นะการที่ตัวของเขาจะไม่สามารถที่จะ ขวนขวายหาความสุขนะคะ เพื่อที่จะมาเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองได้ในเรื่องของอาชีพการงานหรือว่าความสำเร็จ นะความสำเร็จของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือเขาจะมองหาความสุขให้กับตัวเองตลอดเวลานะคะแม้เขาจะมีคนที่มาเหมือนกับมา support มาช่วยเหลือเขาหรือว่ามามอบสิ่งดีๆให้กับเขาหรือแม้กระทั่งความรักความสุขใดๆก็แล้วแต่แต่เขาก็ยังคิดว่าตัวของเขาเนี่ย นะต้องทำเพิ่มขึ้นต้องหาเพิ่มขึ้นต้องสร้างเพิ่มขึ้นนะกอบโกยเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ จะมองหาความสุขที่แท้จริงไม่เจอท้ายที่สุดแล้วคือไม่ว่าเขาจะทำอาชีพการงานอะไรก็ไม่ไม่สามารถที่จะเติมเต็มความสุขนะความกระหายอยากความร่ำรวยความสำเร็จให้กับเขาได้เพราะว่าเขามัวแต่คอยที่ไปอิจฉาชีวิตของคนอื่น นะคะคือจะร่ำรวยจะมั่งคั่งจะสำเร็จนะ จะขยันนะตลอดเวลาแหละนะคือแบบไม่รู้จักพอสักทีไม่รู้จักอิ่มสักทีนะ เออแล้วก็เหมือนกับว่าท้ายที่สุดแล้ว อ่าชีวิตของเขาอาจจะเหมือนกับเลือก ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับว่า มันไม่สามารถที่จะเติมเต็มความสุขให้กับเขาได้อะนะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งใหม่ตลอดเวลานะ เออ เห็นคนนั่นคนนี้ทำแบบนี้นะ ก็คิดจะทำเหมือนเขา ทำไปก็ไม่สำเร็จนะคะ ประมาณเนี้ยคือเป็นคนที่เรียกว่าโลเล นะคะ ลังเลกับความสุขของตัวเอง ไม่มั่นคงกับชีวิตของตัวเองนะ มองเห็นแต่ชีวิตของคนอื่นดีกว่าตลอดเวลา นะคะ นี่คือความทุกข์ของคนที่คิดริษยานะคะ ก็ปล่อยเขาไป มันอยู่ที่ความคิด มันอยู่ที่ทัศนคติ มันอยู่ที่ความรู้สึกนะคะ เออ ไม่มีความสุขหรอกกับคนที่แบบคิดริษยาคนอื่น หรือว่าขวนขวายหาความสุขเติมเต็มตัวเองตลอดเวลาไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้นะคะ ไม่มีใจที่เมตตา ไม่มีความเมตตากรุณาปราณีมอบให้คนอื่นเลยอะนะ ชีวิตแย่นะ ชีวิตเหมือนกับว่าคือขาดตลอดเวลา นะ ก็เมตตาเขา อโหสิกรรมให้กับเขานะ แม้เขาจะคิดริษยาคุณ แต่เขาก็ชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณมีนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ